เอา โอ้
ปีนบึ๊บ
ปึ๊บว้า อืม อยู่นี่ละอยู่นี่ละ เออ
วันนี้เดียวว่าต่ำทั้งนอมยวด ทำทั้งนอกบอกว่างัน มันโดดลงมามันโยน มันเลี้ยวเขาเขาแล้ว เรือหมัน
โดดขึ้นเรือเลยมาครับ
โซ่ผู้อื่นเลยวะ
ตอมใจตายเลย
มาแม่แล้วให้จวดจวดนั่นแม่นั่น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 มาแล้วพี่มาแล้วพี่บันเพี่ย
พี่พี่โอ้
เพี่ยมาแม่
คุณน่ะ
เพี่ย
คุณน่ะเล่นไปคุณน่ะ
มันมนตมตรงนี้นะ
ตัวเพี้ยนไง
เตรียมกล้องเรื่องหุ่นทั้ง
เดี๋ยวมันต่ำไปต่ำมาเดี๋ยวก็อยู่ดอก
มายกมา
ปาด
แล้ว
ติดตัวเฮ็ดแต่นั้นนี่ลิ ปาดยกไกวบ่ล่ะครับ ยกผู้เดียวบ่ไหวเด้ ปาด
อย่าปล่อยเด้อ ครับ
ปืด
ดูทางมัน
ปาด บุโตโต ปืดใหญ่คักใหญ่แน่
แท้ของแท้
เบิ่งมือเด้อ
ยังนี่
ปา
เอามือเอามือทาบดู
มือทำ
มา
เอ้ย ใช่ครับ
โอ้มันบินมาทางนี้แต่บัน
ปืด เอาเอาออกจากจ่อน้ำเนี่ย อือมันจะดูลง ปาดเจียวใส่ยังไว้บาด ปลาตะเพียนหน่อยไปเลยปลาตะเพียนใหญ่นี่หน่อยไปเลยกันเทียบกับตัวนี้
ก้อนหินนี่ปะ
ได้ถึงปลาถึงหินนี่ครับโอ้ปลาดินใหญ่
รุ่นนี้ตัวนี้ไฟนี่
หน่อยหน่อยไปเลยเนาะ ตัวนี้ใส่โล ใหญ่กว่าปลาเผา
หลายปีแล้วเว้ยตัวนี้
น้ำหมอหลายปีแล้วมั้งครับ
บ่มาปล่อยเอามาปล่อยตะพุ่น
โอ้
มันก็ตกใหญ่ตัว
อืด
น้ำมันกว้างเด้
ใหญ่แห้ง อืมปลาตะสันขีบ ปาดปาด ปืด
เอาเอามาเอาขึ้นฟังเลยพี่
ปาด
อันย่าจับแหนะ จับแหจับแห เอาขึ้นเรือเลย เอาขึ้นเรือ
เรื่องไหนบ่เอาวินเลยดิ
เอาขึ้นเรือเลย
อืมขึ้นเรือได้แล้วก็ <laughs> บาดว่ากับหัวใหญ่แล้ว คือปลาบึกตัวนี้ ตัวเดียวเลี้ยงในเบิดบ้าน <laughs>
ไม่ไปด้วยปริยายคนนี้ไป
มืด แหป่าใหญ่โดยเฉพาะตัวนี้แหนี่ อืดปลาบึกใหญ่ เป็นปลาบึกธรรมดาเลยปลาบึก <laughs> อ๋อตัวสำคัญ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
จอดจอดมันยังยัง ต้องเลย
อืดเจียวขึ้นยังไง
มึงมุดหัว
จะเอาขึ้นยังไง
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
ยังโหด
อืม
เออจับหางเรา
จับหางจับหาง ปลาบึก
อู้ระวังขีบด้วยครับ
เอาลูกพี่เอาเลี้ยวออกกันเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกาะ โหดตัวใหญ่นี่ บ่มีจังหวะขึ้น ตัวนี้ปลาบึก
อ๋อ
ปลาบึกเอามาตะคนเรากระโหเอามาตะคนละนี่
ต้องเอาขึ้นสี่คน <laughs> ตัวสามคนพอดี
เอาส่งยกหน่อยแล้ว
กูไม่ไหว
<laughs> โอ้
ไม่ไหว
หลังยอก
แต่ระวังตอนมันดิ้นอะไรคันย่ำยก
เดี๋ยวเอาแหวกัน
เนี่ย
ว้าย <laughs>
มันขึ้นโคกแล้วมันบ่เปียงดอก
ซ้ำมีดแท่งไปแล้วนี่ใหญ่กระดอกยางมัน
ลงป่าลงหยัง
ตัวสามคนพอดี สิบ่แปรสามสิบโลพุ่นติ
คนผู้หนึ่งสำเร็จประมาณนั้น
โอ
อย่าอย่าเราต้องจะมาทางนี้
้ อยู่ใกล้น้ำ
อย่ามาทางนี้
<laughs> ปลาสิบ่ได้แบกซองพุ่นติ
ลองเลยเนาะ เอา
อ๋อ
เอา
เอาถ่ายให้
เอา
ฮะ
ถ่ายให้
เอา
ครับ เออใหญ่ครับ
นี่เอา
อ๋อ
เอาไป
อ๋อ
เดียวเลยโอ้ยได้ได้คนเดียวเลย
<laughs> โอ้
เลยตีนเอาเอาเอาแหตกตีนเจ้าของพอดียังมาไก่ปานนี่โอ้ยไปพุ่นโพดแหมันอยู่พี่ ฮึบ
อืม
ไปไปแล้วเอา
ปาด
นี่ละเอาออกมารถ
<laughs> เออ
ขาดจากนี้ไปแล้ว
มันฟ้องหวากดีครับมึงนึง โอ้
มันอยู่ในหันก็มีสิ
อืม
ไม่เอา
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
ไม่ไม่ไม่
เอาเอางั้น
เออ
ไปไปไป นั่นแหละอุ้มเลย
ปาด
พันเอาพันพัน
เออ
เออพันเลย
สิไปใส่เสร็จเรียบร้อย
ข้าไม่พ่อมัน แม่น
ปาด
ไม่ยังเดี๋ยวมาอยู่นี่วะ
อืมได้อุ้มเอา
ตัวนี้ละมั่งตัวมันสิกเห็น
บ่ได้เมื่อยย้อนหว่านแหเด้เมื่อยย้อนอุ้มปลาขึ้นฝั่ง
แนวนั้นล่ะ
<laughs> เห็น
สิบตามีจักตาบ่ตัวรุ่นนี้
<laughs>
ตาหลายๆนั่น
นี่เอาตัวนี้ไปปล่อยลง ติดเอาไหม
โอ้ยป่าหน่อย ลูกน้ำรถนี่ลูก
แหต้องใส่แหพี่อีว่าซั่นนี่ขาดมุนหมดคันเป็นแหเอ็น
เออเอาอุ้มมันด้วยบ้านี่
เออ
วาสนาหน้านวมยก ป่าตัวใหญ่ยักษ์เทียน
จกเสียเกี่ยวหางมันน้ำเนาะ
โอ้ยมันสิไหลลงน้ำเด้อนั่น มันสิไหลลงน้ำเด้อ
ไหลลงน้ำอีกเด้อ
เอาหางแหไว้หางแหไว้
ห่างแหไว้
แหขาด โอ้ ล้มหัว
เขาเป็นผู้พายเรือเนี่ยเขามันโพดพายเรือแต่ผมผู้นี่แหละมันเมื่อยแห้ง ตะกี้ พายเรือบ่เมื่อยเนี่ยเมื่อยตอนหาปลาผม
เรียกไปครับจัดวนจัดวนพายเรือเนาะ
โอ้ ได้ครับ
ปล่อยแห ฟังแต่วันนี้นี่ นี่ทางเขียว
แต่มันตาขาวๆมันบอดทางนึงอีหลี
สองข้างดิ
บอดบอดทางเดียว
ผู้ใดว่าจับป่าสองมือมันบ่ดีมันทั้งสิแน่นกว่าเก่าตัว ว้า
จับหางมาเลย
ขนาดโดดออกแล้วเด้อนี่
คนกับมาคูเนาะ
ครับ
นอกจาก
หางนะดูหางนะ
อันอันหางมันด้วยไม่ไฟไฟมาก
อือ ออด
ขึ้นแล้ว
ไปหาม
โอ้ยออกได้เลยน่ะ
เมื่อยน้ำหามปลา ตัวใหญ่ครับ
บ่มีหมกจับ คันบ่จบก็บ่ได้ตัวนี้ บ่ได้
รุ่นนี้ขั้นจีทอดนี่ต้องใส่กระทะทองแดงทอด
ว่ามันตัวซ้ำกันไหมเนาะ งานบ่หมาย ตั้งรักดี
เออ <laughs> ได้หามบ่
แต่ละวะ
ถ่ายนะถ่ายวิดีโอนะ
ตัวเดียวเต็มกระมังอ้ายะ
มือในลุงปากของ
<laughs> อันนี้อันล่างแหซื้อมาครับ
ล่างแห
<laughs> ล่างแหซื้อกระติด
ขนาดล่างแห้งไงซ้ำนี่เนาะ
<laughs> ตึกขึ้นมาสดๆย่างกันสดๆตึกปลาจะได้กินหมู <laughs> สิสั่งกิโลบ้าง
โอ้ย
ไว้
มามา
วางวาง
ปาด
วางวางเลยวางวาง
ว่างมันก็สิหนักเลยจะไปคมเติมไหมล่ะ
ยี่สิบห้าโล ยี่สิบห้าโล
เอาหน่อย
ซ้ำนี่สี่ตัวแล้วตัวละร้อยโล
คือว่าหลายคน งัวสองหมื่นสินะหาโลนึง